สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันครับที่ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ 17 นะฮะ ก็ เลยกลางเดือนแล้วนะครับวันนี้ก็มีเรื่องงามยามดีนะฮะเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำสวยทำหล่อนะใครที่ ตั้งใจอยากจะตัดผมนะครับแต่งทรงผมใหม่หรือว่าบางทีอยากจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะฮะ เปลี่ยนเสื้อผ้าคือมีเสื้อผ้าใหม่จะใส่ก็ได้หรือจะซื้อของสำคัญ ซื้อเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงามครับเขามีความเชื่อว่าถ้าวันดังกล่าวนะครับทำอะไรที่สวยงาม หรือว่าทำอะไรที่แบบตกแต่งบ้านก็ได้นะครับหรือว่าทำอะไรที่สวยงามเช่นซื้อของนะฮะซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรก็ตามจะได้ของหรือเสื้อผ้าที่เข้ากับเราหรือว่าใส่แล้วรู้สึก มันดีเป็นพิเศษนะฮะหรือว่าใส่แล้วสวยหรือหล่อมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะครับใส่แล้วเหมือนกับ ถ้าดูในหนังก็เหมือนมีชุดเกราะนะฮะที่ ใส่แล้วดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะแต่อันนี้ผมยกตัวอย่างครับก็แปลว่าวันนี้ทำสวยทำหล่อแล้วกันเนาะใครที่จะเข้าร้านเสริมสวยนะฮะ หรือท่านที่ จะทำอะไรเป็นพิเศษนะครับก็สามารถจะทำวันนี้ได้นะครับซื้อของสำคัญ หรือใช้เครื่องต่างๆสำคัญนะฮะซื้อ ของแพงที่มีราคาแพงนะฮะบางทีมันก็ต้องการ เลือกดีๆเพื่อที่จะ ไม่ต้องเอาไปเคลมนะฮะเนี่ยครับก็สามารถใช้ วันนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคเนาะ วันก่อนนะฮะเพื่อนๆจำได้ไหมที่ผมเคยบอกว่าเดือนที่ผ่านมา ผมซื้อของนะครับจากแอปหนึ่งนะฮะ ของจีนนะฮะแล้วก็โดนโกงนะฮะมีร้านหนึ่งเนี่ยนะฮะเพราะเราก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องแอปเขาเราพูดถึงร้านหนึ่งนะฮะเนี่ยนั้น ก็ดันซื้อนะครับในวันที่ดวงไม่ดีฤกษ์ไม่ดีนะฮะก็อยากลองอยากเทสนะฮะแล้วก็โดนโกงนะครับคือซื้อไฟนะฮะซื้อไฟนะครับ แล้ว2 วันถึงคิดดูดิเพื่อนว่า สั่งเมืองจีนนะฮะสั่งวันศุกร์แล้ววันอาทิตย์ถึงแล้วนะฮะ แล้วหน้าจอให้ตามของเขาบอกถึงแล้วนะครับ แต่ถึงไหนก็ไม่รู้ไปถึง ในจังหวัดอื่นนะฮะ แล้วให้เรากดยอมรับนะครับ เราก็เลยไม่กดยอมรับนะฮะเราก็เขียนไม่ถามเขาก็เงียบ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 นะฮะ เขียน ไปทุกภาษานะฮะเขียนทั้งภาษาอังกฤษถึงภาษาจีนเอาซิคุยให้รู้เรื่องนะฮะว่าเขียนภาษาไทยไม่รู้เรื่องก็เอาทุกภาษาฮะก็เงียบไปฮะก็เลยมาไล่ดูนะครับว่า โอ้คอมเมนต์เพียบเลยอย่าซื้อร้านนี้นะร้านนี้โกงอย่าทำร้านนี้นะร้านคือโอ้โหแบบ มารัวๆเลยนะฮะโอ้เราก็ถูกโกงเนาะก็ เนี่ยครับ ปรากฏว่า ก็เลยยังไม่กดรับนะฮะอย่ากดรับเพราะว่าดูใน ตารางหรือว่าทาง กฎเกณฑ์เขานะฮะว่าถ้ายังไม่ได้รับของอย่าเพิ่งรีบกดรับนะครับ เดี๋ยวมาคุยต่อเอาเลขสีมงคลก่อนนะฮะค้างเรื่องนี้ไว้ก่อนได้ เดี๋ยวจะรอนานนะครับเลขมงคลครับมีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้ดีพิเศษนะฮะคือเลข0นะฮะเริ่มที่0นะครับเลขต่อมาคือเลข6ครับ0 6 3 8แล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเลี่ยงๆคือเลข4นะฮะสีที่ถูกโฉลกครับมีสีน้ำเงินนะฮะมีสีดำนะฮะมีสีชมพูนะฮะแล้วก็มีสีส้มส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆคือสีเขียวนะครับ ซ้ายขวาพยากรณ์วันนี้เลือกซ้ายครับฝั่งซ้ายด้านซ้ายลักซ้ายเลี้ยวซ้ายอะไรซ้ายไว้นะครับโอเคนะ มาคุยต่อนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าสั่งของไปแล้วถ้ายังไม่กดตอบรับเนี่ยครับ เขาบอกว่าก็มีโอกาสได้เงินคืนแต่ก็อีกสักเดือนหนึ่งนะครับเดือนเศษๆด้วยนะฮะ ก็เลยรอนะฮะรอ ในใจก็ เจ็บใจเหมือนกันนะ คือเราสาซื้อ ที่แบบแหมอยากให้ไฟมันสวยนะฮะมันเป็นไฟเอาไว้ข้างหลังเวลาอัดคลิปนะฮะเพื่อนๆเห็นว่าเวลามีแสงนั่นนะฮะ ก็ซื้อนะครับแบบดิบดีเลยนะ ปรากฏว่า เลยยังไม่อดทนรอเป็นเดือนนะฮะเดือนกว่านะครับก็เลย กดส่ง ว่ายังไม่ได้รับของนะครับ เขาก็เลย ให้ บอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งเรื่องไปที่ทางร้านที่ไม่ยอมส่งของเรานะครับ ปรากฏว่าร้านปิดไปแล้วนะฮะเขาเปิดมาไม่กี่ 2-3 เดือนนี่ปิดไปแล้วนะฮะ แล้วก็ ยังไงก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มีคำตอบกลับมาว่า เดี๋ยวเราจะคืนเงินคุณนะฮะแต่คืนให้ไม่ครบนะฮะเอาไหม ถ้าเอาก็กดเลยนะฮะถ้าไม่เอาก็เดี๋ยวทาง แอปก็จะหาเหตุตามต่ออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะฮะ ก็เลยเอามานะครับ ก็ขาดทุนไป50 บาทนะฮะ50 บาท ก็เนี่ยฮะก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า เดือนที่แล้วโดน ใช้ในวันที่ไม่ดีฤกษ์ไม่ดีทุกอย่างไม่ดีแต่ลองซื้อของก็ได้ของที่ไม่ดีจริงๆนะฮะก็เลยเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่า มันก็ได้เงินคืนนะฮะแต่ขาดไป50 บาทนะฮะโอเคนะครับ จันทร์ซ้อนจันทร์นะฮะในวันที่19นี้นะครับวันจันทร์นี้แล้วนะครับ เขาบอกวันที่มี จันทร์เพ็ญนะฮะ ติดติดกันนะฮะ2 ครั้งใน1เดือนนะครับหรือว่า2ครั้งที่ใกล้ชิดกันนะฮะ คือ 19 แล้วก็สิ้นเดือนนะครับแต่ข้อสำคัญคือเขาเชื่อว่ามีความเชื่อนะครับว่ามันจะเป็นวันแรงในมุมของ การเกิดเรื่องสำคัญ การตัดสินใจเรื่องสำคัญ หรือเป็นวันที่มีพลังงานพิเศษ เราจะเห็นหลายแห่งนะฮะวันนี้ผมก็อันนี้เราคุยนะฮะในก่อนจะถึงวันที่ 19 นะครับแต่ถ้าตามดวงแบบนี้เขาเชื่อว่าเป็นวันที่ ทำพิธีกรรมกันนะครับทำพิธีกรรมต่างๆ ทำพิธีกรรมทาง ไสยศาสตร์ทำพิธีกรรมทางการปลุกเสกของการทำพิธีกรรมเป็นมงคลนะฮะบางคนก็ รดน้ำมนต์นะครับในวันดังกล่าวนะฮะก็มีนะครับก็แล้วแต่ว่าพิธีอะไรแล้วแต่ว่าแต่ละแห่งก็จะจัดนะฮะแต่ก็บอกให้ฟังว่ามันเป็นวันแรงนะครับมีความเชื่อวันแรงนะ แล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นครับถ้าตามความเชื่อก็คือเรื่องของภัยธรรมชาตินะฮะให้ระวังภัยธรรมชาตินะฮะก็คงไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวครับก็มันจะมีเหตุให้ภัยธรรมชาติต่างๆนะครับอาจจะเป็นแผ่นดินไหวนะเรื่องแรกนะฮะหรือว่าภูเขาไฟนะครับภูเขาไฟนี่มันก็ยากเนอะไม่ค่อยมีนานแล้วนะครับแต่เขาก็บอกว่าระวังภัยธรรมชาติแล้วกันนะฮะแล้วก็ระวังเรื่องของการเดินทางนะครับ บกเรือ อากาศนะครับก็ต้องระวัง บางทีก็ระวังยากนะเพราะว่าเพื่อนๆคิดดูว่าสมมติคุณจะขึ้นเครื่องบินนะฮะไปต่างประเทศเนี่ย มาฟังคลิปนี้วันคือวันศุกร์นะฮะ มันต้องซื้อตั๋วเครื่องบินมาสักระยะแล้วถูกไหม ก็ สวดมนต์ไหว้พระดีๆแล้วกันนะครับมันไม่ใช่ได้เกิดทุกคนแล้วนะครับแต่ว่าถ้ามันเกิดทีมันจะน่าตกใจถูกไหมฮะ มันเหมือนกับพวกเหตุเครื่องบินนะฮะมันเป็นเขาบอกว่าเป็นการเดินทางที่ปลอดภัยที่สุดนะครับเครื่องบินนะเพราะว่า อัตรา การเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุนะครับมัน ความถี่น้อยกว่าอย่างรถนะฮะตอน1เดือนเนี่ยมันก็อุบัติเหตุทางรถเยอะถูกไหมครับเครื่องบินตอน1เดือนมันก็น้อยกว่านะครับ ก็แต่ว่าถ้ามันเกิดที่มันน่ากลัวนะครับก็ระวังกันนะฮะช่วงนี้ โดยเฉพาะนะฮะก็ผมมองว่ามันเหมือนกับดาวนะมันอาจจะไม่แบบเป๊ะๆต่อวันนะครับเพราะว่าดวงของมันจะ เหมือนกับดาวใหญ่ๆมันจะเคลื่อนกว่ามันจะเคลื่อนคล้อยก็ตามเนี่ยมันก็ใช้เวลาสัก 2-3 วันนะฮะผมก็ห่วงเนี่ยนะครับก็ช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับที่เพื่อนได้ฟังคลิปนี้นะฮะก็ตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้นะครับ เราก็ไปจนถึงประมาณช่วงต้นสัปดาห์นะครับก็ดูแล ร่างกายจิตใจ สุขภาพร่างกายนะครับจำเป็นนะฮะใครที่ป่วยไข้ไม่สบาย ดาวจันทร์มันจะส่งผลนะครับในเรื่องต่างๆแล้วก็มีเรื่องของ การตัดสินใจครั้งสำคัญนะฮะเพื่อนๆจะตัดสินใจครั้งสำคัญในช่วงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ นอกจากภัยพิบัตินะฮะมันจะหมายถึงถ้าตามตำราคือการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็มันก็เข้าแก๊ปเหมือนกันนะเข้าล็อกเหมือนกันนะในจังหวะของ ดวงเมืองนะครับที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วเจอจันทร์ซ้อนจันทร์ก็จะมีการตัดสินใจ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีเรื่องของการเตรียมการอะไรบางอย่างให้มันลงในช่วง ฤกษ์แบบนี้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าฤกษ์จันทร์ซ้อนจันทร์ มันเป็นฤกษ์แรงนะฮะ ถ้าใช้ดีๆ จะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ประสบความสำเร็จมากนะครับถ้าใช้ไม่ดีคือถ้าดาวส่วนตัวของคนผู้ใช้นะฮะ มันไม่ลงล็อกนะฮะอย่างนี้ฮะก็การก้าวมาสู่ ในทางการเมืองนะครับหรือว่าความเปลี่ยนแปลงการเมืองอะไรอย่างนี้ไปนะฮะถ้าดวงใครที่ไม่เสริมต่อการใช้ฤกษ์นี้นะครับ ชีวิตจะดิ่งเลยนะ มันดิ่งเลยนะฮะเพราะฉะนั้นการวางฤกษ์นี้ไม่ใช่ว่าใครก็ใช้ได้นะฮะยิ่งวันแรงๆเนี่ยถ้าวันทั่วๆไปอย่างฤกษ์ทั่วๆไปเนี่ยโอเคใช้ได้ตลอดนะฮะแต่ถ้าวันแรงๆอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันแมทกันนะฮะมันเหมือนกับอาวุธนะครับ ถ้าใช้เป็นคุณใช้ ต่อสู้แล้วก็ปกป้องตัวเองได้นะฮะ ถ้าใช้เป็นมันกลับมาทำร้ายเราได้ฉะนั้นวันแรงๆแบบนี้นะครับมันก็คล้ายกับเป็นอาวุธใหญ่สำคัญนะครับ มันตกไปอยู่ใช้ประโยชน์ได้มันก็โอเคทำอะไรได้ประโยชน์ทำประโยชน์ได้กับตัวเองได้มหาศาลนะครับเจริญรุ่งเรืองไวมาก แต่ถ้า ทำโทษหรือว่าให้ร้ายตัวเองหรือตัวเองใช้ไม่เป็น มันก็จะกลับมาทำร้ายตัวเองนะครับฉะนั้นเนี่ยฮะก็ระวังกันหน่อยนะครับ ใครที่ก้าวเข้ามาสู่ใน สายนายกรอบนี้นะฮะมันอยู่คาบเกี่ยวจานซ้อนใหญ่เหมือนกันนะก็ วันแรงนะ ถ้าใช้ไม่ดีก็อยู่ไม่ได้ไม่นานนะครับโอเคฮะก็ประมาณนี้ครับขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ได้เข้ามานะครับพบเจอกันทุกๆวันนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาตามสะดวกนะครับจะเข้ามาคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์นะครับตามสะดวกที่เพื่อนๆได้สะดวกเลยนะครับไม่ซีเรียสแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member กันนะครับผมก็พยายามทำคลิป trick นู่น trick นี่นะครับหรือมาคุยอะไรทั่วๆไปฮะหรือว่าคุยอะไรที่มันลึกหน่อยก็จะเข้ามาคุยนะครับโอเคฮะ ก็ดูดวง2ราศีนะครับ ชาวราศีมังกรกุมมีครับเริ่มที่มังกรนะฮะวันนี้คนมังกรเป็นวันที่เด่นนะครับในเรื่องของการทำงานเดินทางแก้ปัญหาเจรจาพูดคุยทำเรื่องสำคัญนะครับถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีสมมติว่าเรามีไอเดียความคิดความอ่านอยากทำอะไรเป็นพิเศษวันนี้ทำได้นะครับ ทีนี้ดูนิดนึงนะฮะ จังหวะดาวนี้ดาวพระจันทร์โคจรทับนะครับพระจันทร์มารูปนี้มันมารูปของ อารมณ์มันสวิงนะฮะแสดงว่าโอเคงานทำตามปกติแหละแล้วก็ถ้าใครทำงานก็ราบรื่นดีนะ แล้วก็ใครที่มีกิจกรรมอะไรส่วนตัวถ้าไม่ได้ทำงานนะฮะก็ทำได้ตามนั้นนะครับเพียงแต่ว่าระวังอารมณ์นะครับพระจันทร์เป็นประโคจรทับนะครับสิ่งหนึ่งที่เกิดคืออารมณ์มันสวิงนะฮะ เจอคำพูดอะไรที่แบบเชื่อเฉือนหน่อยหรือว่าพูดอะไรที่แบบขัดใจเราหน่อยอารมณ์มันจะขึ้นปลื้ดปราดนะครับหรือถ้าพูดอะไรแบบ ทำให้เราใจเสียใจคอก็จะดิ่งลงไวนะครับฉะนั้นวันนี้ระวัง control เรื่องอารมณ์นิดหนึ่งเนาะแล้วก็ประการต่อมาครับ วันนี้ดาวอาทิตย์กับศุกร์นะฮะคือเรียกคู่สมพลโคจรตำแหน่งมรณะนะครับระวังป่วยไข้ไม่สบายนะครับระวังเรื่องของ ข้อของเครื่องใช้ นะครับส่วนตัวหรือของเครื่องใช้ในบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้อะไรก็ตามนะครับ มันเสียมันหายมันพังนะฮะหรืออุปกรณ์เดินทางนะฮะบางทีก็เป็นรถนะครับใครที่ช่วงนี้ พยายามเก็บเงินแล้วกันนะฮะผมกำลังจะสื่อว่าช่วงนี้พยายาม control เรื่องเงินดีๆหน่อยเพราะว่ามันจะมีเหตุให้รายจ่ายปุบปับฉับพลันรายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามา เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ดาวอาทิตย์กับศุกร์โคจรตำแหน่งมรณะนะครับถึง2ดวง โคจรเล็งดาวพระเสาร์ด้วยนะฮะดาวพระเสาร์คือดาวประจำตัวของเราเลยนะครับฉะนั้นช่วงนี้มันก็จะมีเรื่องของ ค่าใช้จ่าย จุกจิกข้าวของเครื่องใช้เสียพัง ระวังเรื่องของแต่ว่ามันมีงานด่วนนะครับ ดาวศุกร์โคจรมรณะ ระวังเรื่องของการถูกเบรกงานหนึ่งเพื่อที่จะไปทำอีกงานหนึ่งนะครับแสดงว่าตารางนัดตารางงาน วันนี้อาจจะยังไม่ ตามที่เราต้องการ 100% ถือว่าวันนี้ตั้งใจจะเช้าสายบ่ายเย็น มีโปรแกรมอะไรไว้อยู่ๆก็ต้องเปลี่ยนโปรแกรมนะครับนี่คือสิ่งที่เจอนะก็เตรียมความพร้อมเรื่องนะครับต่อมาเรื่องความรักนะฮะคนที่โสดวันนี้ดวงดีครับหรือว่าไปนะถ้าโสดคุย กับใครก็โอกาสจะสนิทหรือใกล้ชิดกันมากกว่าเดิมนะครับวันนี้ถ้าโสดก็โอเคส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะฮะในช่วงนี้ดาวความรักเด่นนะครับพอจะพึ่งพาอาศัยไหว้วานทำนู่นทำนี่อะไรบางอย่างให้ได้นะครับความรักถือว่าเด่น ช่วงนี้การ สุขภาพร่างกายนะครับระวังอย่างคือร้อนในปวดหัวเจ็บคอเป็นหวัดนะครับเหมือนช่วงนี้ อาจจะใช้ร่างกายเยอะหรือสภาพอากาศทำให้ป่วยนะครับท่านดูแลร่างกายดีๆนะครับแล้วก็ท่านในวัยสวครับปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่ค่อยสบายสบายตัวนะฮะโดยรวมนะครับวันนี้ก็ระวังข้าวของเครื่องใช้เรื่องเงินทองนะฮะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงแผนงานเล็กน้อยนะครับแต่หมุนเงินได้ผลงานต่างๆหรือสิ่งที่ทำวันนี้สำเร็จแล้วก็มีอะไรที่แปลกใหม่อาจจะต้องมีโปรแกรมเพิ่มเติมบางอย่างเข้ามานะครับโอเคนะฮะต่อมาครับชาวราศีกุมครับกิจกรรมต่างๆของราศีกุมวันนี้เป็นวันที่เด่นนะฮะใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจ หรือมีเรื่องอะไรที่แบบเครียดๆนะฮะหรือมีความกังวลนะครับข้อดีคือมันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลานะครับจังหวะดาวยังดีในเรื่องของกิจการที่ทำวันนี้จะดูยุ่งๆหน่อยนะครับ มีอะไรให้ต้องทำต้องไปต้องเดินทางต้องโอ้อะไรวุ่นวายวุ่นวายพอสมควรนะฮะฉะนั้นก็เตรียมความพร้อมนิดนึงนะครับในกิจกรรมที่ทำ ข้อดีอย่างครับวันนี้คือถ้ามีเรื่องเดือดร้อนมีคนช่วยนะครับ จังหวะดาวเด่นเรื่องของคนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาจังหวะดาวเด่นเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จจังหวะดาวเด่นเรื่องของการเดินทางไปในที่ต่างๆ ก็ได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าเตือนนิดนึงครับ ช่วงนี้ดาวพุธโคจรตำแหน่งอริ หรืออยู่ดวงเดียวนะครับในตำแหน่งอุปสรรค ดาวพุธคือการสื่อสารบางทีคุยกับใคร เข้าใจไม่ตรงกันนะฮะหรือว่าเจอคน แบบพูดกวนประสาทนะฮะหรือว่ารับปากแล้วไม่ทำตามที่พูดนะครับฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องการสื่อสารการพูดคุยนะครับแต่ว่าผลลัพธ์ต่างๆในภารกิจที่ทำ ก็ได้อย่างที่เราต้องการนะครับต่อมาเรื่องของ จะเรียกว่าเงินทองนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและ แล้วก็บ้านรถ เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็เรื่องส่วนตัวนะครับที่ออกมาต่อเนื่องนะครับคำว่าบ้านก็เขาของใช้ที่หมดหรือต้องจะเป็นต้องซื้ออะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะครับ รถก็ใครที่มียานพาหนะช่วงนั้นมันจะมีเหตุให้ใช้เงินเสียเงินครับจะมากจะน้อยแล้วแต่นะครับแล้วแต่สภาพรถเราแล้วก็เรื่องของ งานนะครับวันนี้ดีนะฮะใครทำงานวันนี้ผลงานถือว่าน่าพอใจนะ เพียงแต่ว่าดาวพุธตำแหน่งอริเนี่ย ระวังหลุดหลงลืมเล็กๆน้อยหรือคุยสั่งงานแล้วเข้าใจไม่ตรงกันนะครับก็เรื่องเดียวที่ต้องระวังนะฮะแล้วก็ประการต่อมา ดวงเกี่ยวกับเรื่องของดาวความรักนะครับความรักดีนะฮะ วันนี้ถ้าแบบชอบใครก็คุยครับ หรืออยากจะคุยกับใครเป็นพิเศษคุยครับ หรืออยากจะใกล้ชิดหรือว่าแบบอยากจะระบายเรื่องสำคัญหรืออยากจะเล่าเรื่องต่างๆนาให้คนที่เราชอบนะฮะฟังได้นะครับก็คือมันมีดวงที่จะ สนิทกับใครเพิ่มเติมมากกว่าเดิมนะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนครับดาวความรักวันนี้ดวงก็ยังเด่นอยู่นะฮะยิ่งเด่นขึ้นกว่าเดิมด้วยเพราะว่าดาวคู่ครองของเราคือดาว อาทิตย์ ช่วงนี้โคจรเป็นเกษตราธิบดีมีข่าวดีๆเกี่ยวกับแฟน ไม่ว่าช่วงนี้อยากให้แฟนทำอะไรให้ก็ได้นะครับดวงแฟนเสริมดวงเรานะฮะก็พอจะ อยากให้ใครทำอะไรหรืออยากให้แฟนช่วยเรื่องต่างๆนานาก็ได้อย่าง ที่เราต้องการนะครับให้สบายใจอยู่นี้ได้นะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับปวดหัวความดันไมเกรนท่านนี้วัยสวครับจุกเสียดแน่นท้องลมกรดแก๊สเยอะระวังอย่างนึงครับในช่วงนี้คือมันมีดวงเกี่ยวกับติดเชื้อง่ายครับ บางทีไปเจอคนป่วยไม่สบายเราก็ไอคอแคกกลับมา บางที ไปทานอาหารนะครับหรือไปเจอร้านไหนก็ตามทำให้เราป่วยไม่สบายกลับมาเพราะฉะนั้น ดูแลอาหารการกินแล้วก็การพักผ่อนเป็นพิเศษหน่อยนะครับ ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเขาจะทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นอยู่ใกล้ชิดลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงดีมากเลยนะฮะวันนี้มีค่าใช้จ่ายจุกจิกอาจจะไปเจอของถูกใจนะฮะซื้อเลยนะฮะเดี๋ยวก็ซื้อก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราพอจะ control สถานการณ์เรื่องเงินทองได้อยู่นะครับต่อมาฮะชาวราศี มีนฮะ เรื่องของกิจกรรมต่างๆมีนวันนี้วันดีนะครับ จริงๆก็เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจ หรือเรื่องอะไรที่วิตกนะครับมันก็จะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา มีดวงเกี่ยวกับการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อกันทำเรื่องสำคัญสำคัญก็ถือว่าสำเร็จนะครับวันนี้วันที่เหมาะกับการทำเรื่องที่อยากทำแก้ปัญหาเรื่องต่างๆนานาได้วันนี้วันที่ ว่ามีปัญหาอะไรไหมมีอย่างคือระยะเนี้ย ผู้ใหญ่นะครับระวังความขัดแย้งเล็กๆกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชาหรือใครที่เราต้องคุยวันนี้นะครับอารมณ์บางทีเราก็ไม่ดีหรือเขาก็ไม่ดีก็รู้นะฮะวันนี้ระวังความขัดแย้งเล็กๆนะฮะเรื่องที่2ครับช่วงนี้ต้องระวังคือ การเปลี่ยนแผนนัดหมายหรือว่าการเดินทางมีปัญหานะครับ ดาวศุกร์วันนี้นะครับคือดาวแห่งการเดินทางนะครับพบปะผู้คนนะฮะ โคจรตำแหน่งอริอริคืออุปสรรคหรือปัญหานะครับฉะนั้นการเดินทางมีอุปสรรคเผื่อเวลานะครับหรือว่า นัดหมายก็ต้อง คุยชัดเจน คุยให้แน่นอนว่าตรงลงว่าวันนี้เวลานี้สถานที่นี้อะไรนะครับระวังเรื่องของคนเปลี่ยนนัดนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับ ค่าใช้จ่ายครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันค่าใช้จ่ายคาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายอะไรไม่รู้ครับเต็มไปหมดนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายที่แบบ อยู่ๆก็โผล่มาเฉยเลยไม่คิดว่าต้องจ่ายก็จ่ายเฉยครับเนี่ยคือมันมีค่าใช้จ่ายเหล่านี้ครับเกิดขึ้นนะครับแต่ข้อดีก็คือมันก็ยังพอจะเคลียร์ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายยังหมุนเงินทันนะฮะ อะไรก็ตามที่มันหมุนเงินทันเนี่ยมันก็สบายใจถูกไหมครับ โอ้แต่ว่าไปในวันนี้ก็มีเกณฑ์ได้ซื้อของถูกใจนะครับอาจจะซื้อให้กับตัวเองซื้อให้กับคนใกล้ตัวหรือซื้อให้กับ แฟนเราก็ได้นะฮะหรือลูกเราก็ได้นะครับก็สามารถหมุนแล้วก็ซื้อได้นะครับ สุขภาพร่างกายนะครับระยะนี้ระวังจุกเสียดแน่นท้องลมกรดแก๊สเยอะอาหารป่วยเพราะอาหารท่านนี้ไว้ซอครับปวดหัว ตัวร้อนเป็นไข้ไม่ค่อยสบายสบายตัวครับ save ร่างกายนะครับแล้วก็ความรักนะฮะคนที่โสดวันนี้ดวงดีนะแบบถ้าโสดแล้ว คุยกับใครครับก็มีโอกาสสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับคนที่คุณคุยด้วยนะครับส่วนคนที่ไม่คุยแฟนครับช่วงนี้ดวงความรักเด่น ไปไหนมาไหนด้วยกันได้ มีความสุขด้วยกันเป็นพิเศษ ช่วงนี้ดาวคู่ครองของเราคือดาวพุธโคจรเล็งดาวพระจันทร์นะฮะมันเป็นคู่เสริมกัน มันก็ทำให้ดวงแฟนเสริมดวงเราหรือว่าเราพอจะช่วยเหลือแฟนได้ มีอะไรก็มีเรื่องกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กฮะไปเที่ยวไปไหนคือมีกิจกรรมอะไรพิเศษนะฮะถ้าใครไม่ได้ทำงานนะฮะแล้วได้ไปไหนมาไหนด้วยกันในวันนี้จะมีความสุขเป็นพิเศษครับ ใครที่มีลูกหลานเป็นวันเลี้ยง ช่วงนี้เขาจะทำให้เรามีความสุขช่วงนี้จะทำให้เราแบบมีความปลื้มใจ มีเรื่องดีๆเข้ามานะฮะดังนั้นใครที่มีลูกหลานเป็นวันสัตว์เลี้ยงถือว่านี้เป็นวันที่ดีนะครับ ถือว่าเหมาะกับการสอนไปพาไปเที่ยวพาไป ทำอะไรมีความสุขด้วยกันนะครับก็ดีนะฮะ ช่วงนี้ดวงเกี่ยวข้องกับ เอางานอดิเรกมาทำเป็นเงินทองได้นะลองดูนะครับหรือว่าพอจะ หาคนช่วยนะครับถ้ามีเรื่องเดือดร้อนจะมีคนช่วยเหลือได้นะครับช่วงดามีอะไรแปลกๆใหม่ๆให้ทำ จากนี้ไปนะครับก็สามารถทำได้ดีนะครับโอเคฮะ ต่อมาครับดูบทสรุปครับคนราศีมังกรครับเสน่ห์มังกรเสื้อผ้า ช่วงนี้เน้นทูโทน2สีครับหัวให้เด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้าสะอาดสว่างสบายตาครับร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจวันนี้มีเรื่องยุ่งๆก่อนแล้วค่อยแก้ปัญหาได้ทีหลังเพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวศุกร์โคจรตำแหน่งมรณะดาวศุกร์คือดาวการงานครับในช่วงนี้มันก็เลยมีปัญหาเรื่องงานงานเร่งงานด่วนงานปรับฉับพลันหรือมีการนัดหมายด่วนปุบปับฉับพลันหรือต้องไปไหนปุบปับฉับพลันนะฮะ นี่คือสิ่งที่จะเจอครับแต่ข้อดีคือมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายวันนี้ทำอะไรรีบทำรีบเร่งจัดการได้แต่เตรียมแผนสำรองไว้นิดนึงว่าถ้ามันมีอะไรที่มันไม่ได้อย่างใจต้องการเราหา คนมาช่วยหรือเราต้องไม่อารมณ์ร้อนนะครับแล้วค่อยๆแก้ไปทีเรื่องนะครับโอเคนะ ต่อมาครับชาวราศีกุมฮะเสน่ห์กุมเสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นทูโทน2สีนะครับ โงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้าแต่งหน้าดูสบายดูธรรมชาตินะฮะ กิจกรรม ในเรื่องของการงานหรือภารกิจต่างๆวันนี้มีเรื่องยุ่งๆนิดนึงนะครับคือมันมีอะไรที่เร่งด่วนต้องไป ช่วงนี้ดาวแห่งการ พูดคุยสื่อสารจะมีปัญหาก็ระวังการนัดหมาย แล้วเจอคนผิดนัดนะครับ รับปากแล้วไม่ทำตามที่พูดนะฮะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เคลียร์ได้นะครับ แล้วก็ข้อสำคัญช่วงนี้คือ ดวงเด่นเรื่องการติดต่อเจรจาต่อรองนะครับการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำเรื่องสำคัญสำเร็จนะครับจังหวะดาวมันดีในมุมที่เกี่ยวพันกับเรื่องของคนมุมที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการไหว้วานใครมุมที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการ ซื้อของสำคัญนะฮะแปลว่าภารกิจหลักๆเนี่ยโอเคสำเร็จ แต่ก็ต้องระวังการเดินทาง แล้วก็มีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยนะครับโอเคต่อมาครับชาวราศี มีนนะครับเสน่ห์มีนเสื้อผ้าช่วงนี้เน้นสีเข้มๆเหมือนให้เด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้าแต่งหน้าดูอบอุ่นสบายตาครับหรือแต่งหน้าดูแบบเข้มๆก็ได้กิจกรรมภารกิจวันนี้ถือว่ามีความคืบหน้าดีใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจเดี๋ยวเคลียร์ได้นะครับ การจัดการเรื่องยากๆจะง่ายขึ้น ใครที่มีเรื่องอะไรที่แบบอยากทำเป็นพิเศษนะฮะก็หยิบจับขยับขยายทำได้นะครับคือถ้าเรามีเรื่องเดือดร้อนทุกข์ร้อนกังวลใจ มีเรื่องไม่สบายใจหรือเรื่องอะไรที่หนักใจ เดี๋ยวจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลานะครับ ให้สบายใจจุดนี้ได้นะฮะข้อดีของวันนี้คือเรื่องของการพูดคุยแล้วก็ความรักแล้วก็เด่นเรื่องของการหมุนเงินทองได้ ข้อต้องระวังคือระวังขัดแย้งกับคนใกล้ชิดกับตัวหรือข้าวของเครื่องใช้บางอย่าง สูญหายเสียหายนะครับแล้วก็เผื่อเวลานิดนึงในการเดินทางนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนอกบ้านเยอะนะฮะดังนั้นออกนอกบ้านแป๊บหนึ่งโอ้โหรายจ่ายปุ๊บปุ๊บนะฮะกลับเข้ามาที่โอ้โหทำไมวันสองวันนี้ค่าใช้จ่ายเยอะจังเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เรารู้ดวงล่วงหน้าก็ ระมัดระวังเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับโอเคนะฮะมีโอกาสทำบุญบ้างก็ดีนะครับ จบครับขอบคุณที่ตามนะครับที่ได้ฟังกลางคืนขอให้นอนหลับอย่างมีความสุขนะฮะ ฝันดีด้วยนะครับท่านที่ฟังวันรุ่งขึ้นก็คิดอ่านประการใดให้สำเร็จมีความปลอดภัย มีสิ่งดีๆคนดีๆแล้วก็มีเงินดีๆเข้านะครับเป็นกำลังใจนะครับลุยสู้กันต่อครับสวัสดีครับ